ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดูซิอยู่ที่ไหน เดี๋ยววันนี้แอดจะพามาชม Line Village นะคะ Thailand ซึ่งวันนี้เป็นรอบสื่อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างดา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  หลักๆเลยก็จะเห็นพี่หมีตัวใหญ่อยู่ข้างหน้านะคะตามปกติเลย ก็คือที่เนี่ยไม่ใช่เป็น pop-up นะคะ คือแอดสืบมาแล้วว่าไม่ใช่ pop-up ค่ะ เขาเปิดเป็น permanent เอ๊ะใช่ไหม
Permanent Store
permanent store ก็คืออยู่ยาวกันไปเลยค่ะ แล้วก็
ตอนนี้ยังเป็นเหมือนเป็น LINE Shop เฉย
ตอนนี้ยังเป็น LINE Shop ก็คือเหมือนแบบขายของกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กแต่ว่าสิ้นปีอ่ะเขาจะมีเป็นอะไรนะ
ๆเป็น theme park LINE
เป็น theme park ด้วยซึ่งรอติดตามเกาหลีไม่มีนะมีที่ไทยอย่างเดียว
ที่เกาหลีก็ไม่มีนะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้แอดพามาเป็นเหมือน official เฉพาะสื่ออย่างเดียว จะดูกันว่ามีอะไรบ้าง เพราะตอนนี้ก็คือมีทั้งสื่อในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เมื่อกี้ได้ยินว่ามีแบบสื่อจากสิงคโปร์ด้วย
พรุ่งนี้เปิดเป็นทางการ
พรุ่งนี้เปิดเป็นทางการให้คนทั่วไปเข้าชมกัน ไปดูกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง แน่ๆก็คล้ายๆที่เกาหลีเลย ก็มีของขายเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวดูว่าตอนนี้โปรเขามีอะไรบ้างเนาะ เนี่ยไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีแล้ว อยู่ไทยก็เสียตังค์ได้ ลายของแท้ตานตาน Special Discount ก็มีแบบว่าซื้อ 20,000 บาท ลด 10%ซื้อ 10,000 บาท ลด 7%ซื้อ 5,000 ลด 5%
5,000เจอเข้ามาในนี้แป๊บเดียวก็หมดละ
5,000 แป๊บเดียวก็หมดละ อ่ะ ไป เดี๋ยวไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง ชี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 สติกเกอร์ 99 บาท เออ น่ารักดีเนาะ ใครที่เป็นสาวกแฟนคลับของไลน์ก็นะ พรุ่งนี้ก็เตรียมใจ แต่ถ้าเกิดแบบไม่อยากมาพรุ่งนี้คนเยอะก็อยู่แค่นี้เองอะสยามสแควร์วันมาเมื่อไหร่ก็ได้ เนี่ย แอดมาจาก <laughs> ภูทรเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ให้ดูราคากัน ใครอยู่ say hello กันได้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ แอดจะประกาศรางวัลของอากิโยชินะคะ จะมีไลฟ์ด้วยก็คือจะแจกในไลฟ์เนี่ย2รางวัล แล้วก็ไอที่เล่นเกมกันไปแจก7รางวัลนั้นก็รวมเป็นทั้งหมด9รางวัลเนาะใครอยู่มา say hi มา say hello กันหน่อยนี่เคาน์เตอร์ LINE Village ได้เลยค่ะได้เลยแล้วค่ะ คือแบบของเขาน่ารักมากเลยตึ๊ดตึ๊ดคล้ายๆที่เกาหลีเลยเหมือนจริงๆก็เหมือนกันแหละแต่ว่าอันนี้เป็นที่ไทยที่แรก ดูดีมีผ้าปิดตาด้วยน่ารักปะมุ้งมิงเนาะ <laughs> 355 บาท เหมือนจะมีบางอย่างที่เป็นของเซลล์อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะว่าอันไหนที่เป็นของเซลล์บ้างอันนี้เป็น ที่รองแก้วซิลิโคน ตืด ก็มีที่ถ่ายรูปเหมือนกันคืออะไรพี่หมีบาวอยู่กับรถตุ๊กๆน่ารักนะ ตอนเย็นนี้ฝากติดตามกันด้วยนะมีแจก voucher 699 บาท 2 รางวัลในไลฟ์ของอากิโยชิวันนี้แอดจะพาไปดูว่าแซลมอนน่ากินแค่ไหน น่ารักมากเลยอ่ะพี่หมีบาวใส่ชุดสีฟ้า คือในส่วนที่เขายังปิดอยู่ก็คือจะเป็นส่วนที่เขาจะทำเป็น park ในอนาคตจะมีแบบชั้นข้างบนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะเปิดตัวสิ้นปีแต่ว่าในส่วนที่เป็นร้านค้าเนี่ย คือ ไม่ใช่ว่าจะอยู่แค่คือบางข่าวบอกว่าอยู่แค่ถึงสิ้นเดือนหน้าไม่จริงนะเขาอยู่แบบอยู่ยาวเลยนะคะอยู่ยาว ใครไปได้ข่าวมาจากเพจอื่นเพจไหนอะไรเงี้ยก็เช็คก่อนดีๆเพราะว่าบางทีก็ข่าวมั่วไม่มีข่าวกรอง สวัสดีค่ะ เจอดาราด้วย สวัสดีค่ะ น่ารักมาก เอาสินั่งตุกๆด้วย น่ารักเนอะ มันเป็นพวกกระเป๋า เห็นไหม ก็มีปากกาเดี๋ยวกระเป๋าพาไปดูใกล้ๆเนอะเหมือนแบบมีเยอะอะมีเป้มีเป้ด้วยอะ หาของไปแจกดีไหมอะไม่มีคนส่งเสียงกันเลยเหรอฮัลโหล ดูกันอยู่ก็หลายคนนะไม่คิดจะทักทายกันบ้างเหรอไม่คิดถึงแอดบ้างเหรอแอดเพิ่งหายป่วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ที่ใส่โน้ตบุ๊ก เป็นพันเลยอะ เดี๋ยวถ้ามี คอมเมนต์สักเท่าไหร่ดีนะเอาอะไรไปแจกดีนะ แจกเยอะแล้วไม่ต้องแจกเหรอไม่มีคนคอมเมนต์เลยอะ เฮ้ยกระเป๋าน่ารักอะ ตึง ล่มถุงเท้า มีร่มด้วยมีถุงเท้าด้วย ถุงเท้าคู่ละ195 บาท
ไม้นวด485นี่
ไอตอนเราซื้อเท่าไหร่
ประมาณ10,000กว่าวอนมั้ง
10,000 วอนก็300
หมื่นประมาณ15,000นะ
ประมาณก็450เอ้าราคาก็ใกล้ๆกัน
ก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ใช่ค่ะที่เราได้บราว
ไม้นวดไม้นวด
โคนี่กับ
ไอ้โคนี่กับบาว
อะไรนะ โคนี่กับบราว
ไม้นวด
ไอ้นวด
ราคาก็
ดาราด้วย2คนเมื่อกี้เขา say hello ในไลฟ์เราด้วย <laughs> กระเป๋าเหรอ นี่ พรุ่งนี้นะอย่าลืมมากันด้วยนะ นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ คือพื้นที่มันก็ยังไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าสิ้นปีอ่ะจะใหญ่กว่านี้ก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ ในส่วนของร้านค้าก็คือเข้ามาช้อปปิ้งได้ เสื้อผ้าก็มา คือแบบ อันนี้เป็นเฟสแรก เห็นไหมได้ยินไหมอันนี้เป็นเฟสแรก ก็มี บาวเล็กบาวน้อย บาวเล็กบาวน้อย อ่ะเดี๋ยวนะต้องให้ดูโอ้นี่หน้าต่างน่ารักไหม น่ารักเนาะ อ่ะให้ดูแบบว่าข้างในโดยรวมว่าเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้เราเดินเข้าไปเนาะว่าเป็นยังไง ทำไมแอปไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะแปลกจัง นี่ เดี๋ยวนะตอนนี้ 4 โมงจะครึ่งเนาะเดี๋ยวสักประมาณ 6 โมงฝากติดตามอีกไลฟ์หนึ่งเป็นอากิโยชิซึ่งในอากิโยชิเนี่ยจะแจก voucher 2 รางวัลรางวัลละ699 บาทแล้วก็อีก7 รางวัลจะประกาศผลช่วงค่ำๆนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยว จบไลฟ์นี้ก่อนละกันเนาะให้ดูคร่าวๆไปแล้วว่ามีอะไรบ้างงั้นก็ฝากติดตามคืออะไรติดตามชมอากิโยชิ ด้วยแล้วกันนะจ๊ะช่วงเย็นนะแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย